มาเรื่องเลยครับเพื่อนๆล่าสุดนะครับตัวเลข CPI ของอเมริกาเนี่ยได้ออกมาแล้วนะครับเงินเฟ้อเนี่ยดูเหมือนจะเบาดูเหมือนจะเย็นกว่าคาดนะครับทำให้มีการคาดการณ์ว่า Fed เนี่ยอาจจะต้องลดดอกเบี้ยเร็วๆนี้ทรัพย์สินเสี่ยงดีดตัวราคาพุ่งกันสูงเลยทีเดียวแต่อย่าลืมนะครับนี่อาจจะมีพายุเบื้องหลังรออยู่กูรูเขาว่ายังไงเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก หก เดือนข้างหน้าอีก สาม ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
ที่เป็นทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่กับช่องคิม Property Life ที่มาชวนคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันครับในคลิปชวนคุยนะครับเรื่องของตัวเลข CPI ล่าสุดนะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่ชี้ถึงว่าเงินเฟ้อวันนี้เนี่ยเข้าเป้าแล้วหรือยังจากการรายงานได้บอกว่า Core CPI นะครับอยู่ที่ สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับซึ่งต่ำกว่าที่คาดการณ์อยู่ที่ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เล็กน้อยนะฮะคือพอตัวเลขตรงนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยนะครับต้องบอกว่าหุ้นเนี่ยพุ่งทันทีเลยนะเพราะนักลงทุนนะครับก็รู้ดีว่าเออถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย Fed อาจจะมีไฟเขียวนะครับให้สามารถผ่อนคลายนโยบายทางการเงินได้ถือว่าทำการลดดอกเบี้ยนั่นเองครับก็ต้องยอมรับนะครับว่า Fed เนี่ยเขาก็ดูเรื่องของ CPI เรื่องเงินเฟ้อเป็นสำคัญนะครับถ้าเงินเฟ้อมันเริ่มลดเข้าเป้าไปแล้วหรือเงินเฟ้อโอเคแล้วเนี่ยการลดดอกเบี้ยก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้ากลับกันเนี่ยเงินเฟ้อมันสูงกว่าที่คาดเอาไว้นะครับการลดดอกเบี้ยนี้ทำให้เงินเฟ้อมันยิ่งเติบโตสูงขึ้นไปอีกแล้วนี่เศรษฐกิจเนี่ยเองก็ไม่ค่อยจะสู้ดีนะครับติดติดขัดขัดถดถอยคุณโดนัลด์ทรัมป์เองก็ประกาศเปล่าๆว่าให้ Fed เนี่ยลดดอกเบี้ยได้แล้วนะครับนั้นการที่ตัวเลข CPI ออกมาแบบนี้เนี่ยอาจทำให้ Fed นะครับคลายความกังวลลงและอาจจะทำการผ่อนคลายในอนาคตต่อไปได้อีกครับแต่หากเรามันถอยย้อนไปดูนะครับต้องยอมรับว่าวันนี้เนี่ยตัวเลข CPI หรือเงินเฟ้อที่ทางฟาน Fed เนี่ยนะครับคาดหวังจริงๆก็คือประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เนาะวันนี้ถึงตัวเลขออกมาต่ำกว่าคาดนะครับแต่ตัวเลขเนี่ยก็ยังสูงกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ที่เป้าหมายอยู่ดีครับอีกทั้งนะครับเรื่องของการจ้างงานนะครับก็เริ่มไม่ค่อยแข็งแรงมีการว่างงานตกงานค่อนข้างเยอะดังนั้นนะครับต่อให้วันนี้เนี่ยตัวเลข CPI ออกมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อาจจะลดดอกเบี้ยก็จริงนะครับแต่ต้องบอกว่าอันนี้เป็นการแก้ไขปัญหาแค่บรรเทานะครับซึ่งปัญหาภายในเนี่ยรากลึกเนี่ยยังคงรุนแรงอยู่เปรียบเปรยเหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยครับเกิดอาการไอขึ้นมานะครับหมอก็ให้ยาแก้ไอทั้งที่ข้างในแล้วเนี่ยเป็นเหมือนเนื้อร้ายข้างใต้ปอดรักษาอาการแค่ผิวเผินเท่านั้นแต่ข้างในยังคงเจ็บลึกอยู่ครับพอหาดูเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อข้างในนะครับตัว sticky inflation เนี่ยหรือว่าเงินเฟ้อที่มีความเหนียวแน่นนะครับเช่นต้นทุนค่าบริการค่าแรงค่าเช่าต่างๆนานายังคงสูงอยู่นะครับพวก sticky เนี่ยมันลดค่อนข้างยากนะฮะแต่ในมุมมองของกูรูนะครับเขาบอกว่าสิ่งที่น่ากังวลวันนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องของเงินเฟ้อที่ลดลงนะครับแต่เป็นเรื่องของเงินฮะหรือว่าสภาพคล่องส่วนเกินที่มีความลดน้อยถอยลงไปทุกทีเครื่องมือหนึ่งที่ชื่อว่า อาร์ อาร์ พี นะครับหรือว่า Reverse Repurchase Agreement Facility ซึ่งตัวนี้นะครับเปรียบเสมือนถังน้ำสำรองของตลาดนะฮะตอนนี้เนี่ยกำลังแห้งผากเลยครับซึ่งตัว อาร์ อาร์ พี นะครับคือกลไกที่ Fed นะครับทำการยืมเงินจากทาง Money Market Fund นะครับแล้วก็ทางสถาบันอื่นๆเรานึกภาพครับตัว อาร์ อาร์ พี เนี่ยเป็นเสมือนถังน้ำพักสำรองครับหรือจะเป็นเหมือนกันชนก็ได้ครับที่คอยเก็บสภาพคล่องส่วนเกินเอาไว้นะครับเพื่อเป็นแหล่งเงินสดฉุกเฉินยามแบบระบบเนี่ยเริ่มขาดเงินก่อนหน้านี้นะครับในช่วงที่ Fed อัดฉีดหนักๆในช่วงโควิดนะครับ อาร์ อาร์ พี เนี่ยเคยมียอดสูงถึง สองจุ จุดห้าห้า ล้านล้านดอลลาร์ครับก็แปลว่ามีเงินสำรองฉุกเฉินเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆครับแต่วันนี้นะครับไอ้ตัวเลขตัวนี้เนี่ยมันลดลงไปกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับเหลือเพียงหลักล้านเท่านั้นครับก็เรียกว่าแทบจะเป็นศูนย์แล้วนะฮะดังนั้นการที่ถังน้ำสำรองตรงนี้มันแห้งผากนะครับไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับแต่เป็นนกลไกของกระทรวงการคลังที่ใช้เพื่อดึงเงินมาหนุนการขาดดุลงบประมาณนั่นเองครับแล้วเนี่ยตัว อาร์ อาร์ พี ตรงนี้ที่มันหายไปนะครับไอ้คลังน้ำสำรองที่มันหายไปเนี่ยก็บ่งบอกว่าตอนนี้ระบบธนาคารเนี่ยไม่ค่อยจะมีน้ำหล่อเลี้ยงแล้วนะครับถ้าเกิดการช็อตเมื่อไหร่ระบบจะน็อกทันทีเลยครับแต่ตอนนี้เมื่อเงินสำรองไอ้ตัว อาร์ อาร์ พี เนี่ยว่างเปล่าครับปัญหาคืออะไรเกิดขึ้นครับถามว่าแล้วใครจะมาซื้อหนี้รัฐบาลรอบใหม่ของอเมริกาล่ะอย่างที่คนทราบกันว่าอเมริกาจะเป็นต้องออกหนี้ก้อนใหม่ออกมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเกิดสภาวะทั้งขาดดุลงบประมาณขาดดุลทางการค้าด้วยนะครับนั่นทำให้ต้องมีเงินมาช่วยซื้อหนี้แต่กลับกันครับเจ้าหนี้ที่เป็นรายใหญ่เช่นจีนญี่ปุ่นเนี่ยก็เริ่มค่อยๆถอนออกมาเรื่อยๆและยิ่งเงินสำรองที่เคยซื้อตรงนี้ก็เริ่มหมดไปอีกถามว่าใครจะมาซื้อหนี้ของพวกเขาล่ะครับผู้เชี่ยวชาญเริ่มกังวลนะครับว่าถ้าออกตัวพันธบัตรหรือว่าออกตัวหนี้มาใหม่ของทางรัฐบาลเนี่ยจะไม่มีคนซื้อครับพอไม่มีคนซื้อทำให้เหมือน supply มันเยอะเกินมากกว่า demand นะครับทำให้มูลค่าราคาพันธบัตรในตลาดเนี่ยลดลงอย่างฮวบฮาบนั่นเองดังนั้นทางออกทางเดียวก็คืออะไรครับก็คือการต้องพิมพ์เงินเข้ามาเข้าสู่ระบบนะครับหรือที่เราเรียกกันว่า คิว อี Fed เนี่ยจะไม่มีทางเลือกอีกแล้วนะครับต้องพิมพ์เงินเข้ามาเพื่อซื้อพันธบัตรรัฐบาลครับก็เรียกว่าเป็นการพิมพ์เงินเพื่อซื้อหนี้เป็นคนสุดท้ายอีกมุมนึงเนี่ยการพิมพ์เงินเข้ามาก็เป็นการเติมสภาพคล่องเข้าสู่ระบบนะครับไม่งั้นเนี่ยอาจจะเกิดวิกฤตการขาดแคลนเงินในตลาดตราสารหนี้ก็ได้แต่อย่างที่คนรู้นะครับพอพิมพ์เงินเข้ามาในระบบแล้วเนี่ยนะฮะจะทำให้เงินกระดาษเนี่ยว่าเงินดอลลาร์เนี่ยมีการเสื่อมค่าลดทอนมูลค่าไปอย่างรุนแรงครับมันก็สิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนะครับต่อจากนั้นครับทันทีที่ Fed ลดดอกเบี้ยนะครับและเริ่มส่งสัญญาณ คิว อี มาเมื่อไหร่ครับมูลค่าของดอลลาร์อเมริกาเนี่ยนะก็จะสั่นคลอนอย่างที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับและนี่คือสิ่งที่ทั่วโลกเนี่ยกำลังจับตามองอยู่ฮะมันคือ de-dollarization หรือการลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์ในฐานะเงินสกุลสำรองหลักของการค้าโลกครับสิ่งนี้จะมีการเร่งตัวที่รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับและจริงก็เคยมีอยู่แล้วเนาะแต่ว่าพอเกิดเหตุการณ์ คิว อี ครั้งใหม่เนี่ยมันจะยิ่งเหยียบคันเร่งมากขึ้นครับเพราะต้องบอกวันนี้เนี่ยครับต่างประเทศอื่นๆนะโดยเฉพาะ บริกส์ เนี่ยนะครับหรือประเทศในกลุ่มของ Global South เนี่ยนะครับเขาเริ่มเห็นว่าการพึ่งพาดอลลาร์เนี่ยเริ่มมีความกังวลนะเริ่มมีความเสี่ยงนะ เช่นเหตุการณ์ที่ยึดนะครับคลังสำรองของรัสเซียในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับที่ยึดไปกว่า สามแสน ล้านดอลลาร์นั้นดอลลาร์นี่ครับเป็นเหมือนเครื่องมือทางการเงินเป็นเหมือนอาวุธของอเมริกาในการลงโทษหรือ reward นะครับพันธมิตรแล้วก็ศัตรูครับซึ่งวันนี้เราได้เห็นการประสานงานของกลุ่มอาเซียนนะครับที่มีการลดทอนเงินดอลลาร์มากขึ้นครับซื้อขายกันสกุลของ local นะอาเซียนเราก็ซื้อขายกัน local มากขึ้นนะครับกลุ่มบริกเองก็ซื้อขายกันในสกุลของ local ครับซึ่งแผนการลดการใช้เงินดอลลาร์เนี่ยมันเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วครับและถ้ามี คิว อี ล่าสุดที่จะเข้ามานี่นะครับต้องบอกเลยว่าโอ้โหดอลลาร์เนี่ยถูกเทยับนะฮะต้องอ่อนค่าลงอย่างยวบครับคำถามก็คือว่าถ้าวันนี้ดอลลาร์อ่อนค่าอะไรจะราคาขึ้นครับอันนั้นก็ต้องหนีไม่พ้นเรื่องของตัวทองคำครับทองคำเนี่ยเปรียบเสมือนเรือโนอาห์ของระเบียบโลกใหม่เลยก็ว่าได้นะครับเมื่อเงินสดเงินกระดาษเนี่ยถูกลดทอนมูลค่านะครับจากการสร้างเงินใหม่การ คิว อี ขึ้นมาทรัพย์สินที่รับประโยชน์อย่างชัดเจนจริงๆก็คือเรื่องของตัวทองคำครับตอนนี้ราคาทองคำเนี่ยนะครับได้พุ่งทะยานไปสูงสุดบริการนะประมาณ สี่ พันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับแต่แรงซื้อหลักๆเช่นธนาคารกลางโลกเนี่ยนะครับเขาไม่ได้ซื้อทองคำเพื่อเก็งกำไรนะครับแต่เขาซื้อทองคำเพื่อเป็นเครื่องมือการกระจายความเสี่ยงของพอร์ตของพวกเขาไตรมาสแรกในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยนะซื้อทองคำไปมากกว่า สองร้อยสี่สิบสี่ เมตริกตันนะครับคือสูงกว่าเฉลี่ยในอดีตมากมายมหาศาลนะครับและนี่ไม่ใช่การเก็งกำไรระยะสั้นมันเป็นการปรับพอร์ตเชิงโครงสร้างซื้อแล้วไม่มีออกนะฮะปัจจุบันนะครับสัดส่วนทองคำในพอร์ตของธนาคารกลางทั่วโลกนะครับกำลังจะไต่อันดับจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ไปสู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนดอลลาร์ตอนนี้เนี่ยลดไปต่ำกว่า สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเห็นภาพว่าเงินดอลลาร์ในพอร์ตของธนาคารกลางจะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะครับกับการนะครับทองคำก็จะมีการเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับสุดท้ายทองคำอาจจะเป็นพอร์ตหลักนะครับของธนาคารกลางทั่วโลกก็เป็นไปได้ยิ่งดอลลาร์ภาพลักษณ์ไม่ดียิ่งแย่อย่างนี้ทองคำยิ่งดูดีมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับสรุปคลิปคลิปนี้นะครับวันนี้ก็คือตัวเลข CPI เงินเฟ้อดูเหมือนจะดีขึ้นเย็นขึ้นเล็กน้อยนะครับก็มีความผ่อนคลายให้ Fed เนี่ยอาจจะต้องลดดอกเบี้ยนะทำให้ตลาดหุ้นตลาดเสี่ยงอื่นๆเนี่ยนะครับเติบโตขึ้นตามๆกันเลยครับแต่ถ้าหากมองดูในเชิงโครงสร้างลึกๆเนี่ยนะครับเรื่องของ sticky inflation ยังคงไม่ได้กลับไปอยู่เป้าหมายที่ สองเปอร์เซ็นต์ เลยงั้นเงินเฟ้อเนี่ยน่าจะไม่ได้ฆ่ากันง่ายๆนะครับสองคือเงินสภาพคล่องสำรองหรือเรียกว่า อาร์ อาร์ พี เนี่ยนะครับกำลังจะหมดไปแล้วทำให้ทางระบบธนาคารระบบการเงินของอเมริกาเนี่ยไม่ได้มี buffer มากเพียงพอถ้าเกิดการขาดสภาพคล่องหรือต้องไปซื้อตัวพันธบัตรอเมริกาเนี่ยนะครับเรียกว่าเงินแห้งเงินหมดครับคำถามคือจะปล่อยให้ตัว supply พันธบัตรนี้ออกมาถล่มตลาดให้ราคาร่วงยับไหมก็คงจะไม่สิ่งที่ต้องตามมาก็คือการพิมพ์เงินการทำ คิว อี นั่นเองนะครับและการ คิว อี ตรงนี้ทำส่งผลให้เงินดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าอย่างยวบยาบนะครับผู้คนทุกคนก็ต่างจะเทดอลลาร์ออกมาครับซึ่งมันเกิดขึ้นแล้วนะครับแต่ว่ามันจะมีการเกิดขึ้นที่เร่งอัตราเร็วมากขึ้นนะฮะจากที่อเมริกาเนี่ยควบคุมตัวเลขของตัวเองไม่ได้ครับอันสิ่งที่น่าสนใจคือเรื่องของทองคำนะครับที่จะมีแรงผลักดันเข้าสู่ธนาคารกลางทั่วโลกก็ถือทองคำมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อลดความเสี่ยงด้านการถือดอลลาร์ครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้นะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเพื่อนๆณที่นี้ด้วยนะครับและใครสนใจเรื่องของการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ผมมีสัมมนาที่ชื่อว่ามั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงครับถ้าไปใครเป็นสายลงทุนอสังหาปล่อยเช่ามีเครดิตเนี่ยแต่ไม่รู้จะใช้ยังไงนะครับมี statement ที่ดีเนี่ยนะครับดอกเบี้ยตอนนี้ต่ำมากๆนะซื้อได้ในราคาที่ไม่แพงด้วยแล้วก็ค่าเช่าเนี่ยค่อนข้างบวกค่อนข้างสูงครับใครชอบไม่เสี่ยงใครชอบแบบนี้ชอบใช้เครดิตชอบกู้เงินต้องห้ามพลาดคอร์สนี้ครับก็ add มาที่ ไลน์ แอท คิม property life นะครับแคปหน้าจอนี้มาขอส่วนลดขอโปรกันได้ใน ไลน์ ด้วยนะครับรุ่นหน้าเป็นรุ่นที่สามสิบแล้วนะเรียนวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม November ยังไงเนี่ยเจอกันในสัมมนานะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะสุดท้ายนี้ถือได้นานกว่าก็รวยก่อนสวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ
ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อได้เหมาะคนสี่ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดีแต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม พร็อพเพอร์ตี้ ไลฟ์ นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
I met you in the summer when you left it was cold.